เจริญธรรมค่ะ อาพลอยไพร ชาวหินฟ้าจ้า แบบไม่เคยได้ยินว่าแบบคำพูดที่มันใช่อ่ะนะ จริงคนที่ไม่แคร์ใครใช่ไหม คือคนที่โง่ โดยธรรมชาติของคนที่ไม่แคร์ใครเนี่ย เพราะเขาคิดว่าเขาเก่ง คนเก่งคนมีความสามารถ ถึง ฉันมีความสามารถอะฉันไม่สนไม่แคร์ใครมันเป็นธรรมชาติของคนเป็นเช่นนั้นแต่พอเจอคำนี้โอ้โหแบบ คิดแบบนี้มันโง่นี่หว่า ถูกไหม คนเราเวลามีความสามารถมีความแข็งแรงนะในวัยที่เรายังหนุ่มฉกรรจ์หรือเรายังเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยเราแข็งแรงเราเดินเหินได้ใช่ไหมเราทำมาหากินเลี้ยงตัวเองได้ยิ่งคนที่มีความสามารถในการแข่งแย่ง นะทำมาหากินได้เหนือคนอื่นเนี่ย จะยิ่งโอ้โหแบบไม่ยี่ระใครเลยอะไรเงี้ยมัน คือต่อให้คุณจะพยายามว่าคุณเห็นแก่คนอื่นนะคุณก็เห็นแก่คนอื่นเพียงเพื่อเพิ่ม ดีกรีเพิ่มความน่าเชื่อถือให้คุณจริงๆแล้วนิสัยของคนแบบนี้จะแบบจะยากอะนะ แต่พอวันเวลาผ่านไปต่อให้คุณเก่งขนาดไหนโดยธรรมชาติ ของสรรพสิ่งมันก็ เสื่อมมันก็ถอยสรุปแล้วมันต้องพึ่งคนอื่น ใช่ไหม มาแล้วมันต้องอยู่ด้วยกัน มันเป็นเรื่องที่แบบ นั่นแหละ เพราะว่า คนที่คิดสโลกอันนี้ขึ้นมาเนี่ยมันตีเข้าไปทำให้เราไม่ต้องมาแบบ อย่าปล่อยให้ถึงวันนั้นแล้วค่อยมา ว่ามันสาย เนี่ยรู้ตั้งแต่วันนี้แล้ว พึ่งคนอื่นอ่ะมันแม้วันนี้เราพึ่งตัวเองได้แต่เราให้เกียรติให้ค่าคนอื่นช่วยกัน พยุงประคองยิ่งโลกทุกวันเนี่ยคนมันโดดเดี่ยวอ่ะเพราะว่ามันรักใครก็ไม่เป็น ง้อใครก็ไม่เป็นเงี้ยมันก็ยากอะนะมันทำให้อยู่ด้วยกันแบบ ก็อยู่กับ เด็กๆเนาะเลี้ยงเด็กก็อยู่กับนักเรียนอย่างนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่าโรงเรียนก็ต้องมี ครูหรือมีผู้ดูแลแล้วก็อยู่กับเด็ก เราจะอยู่ยังไงให้อยู่กับเด็กได้ ใช่ไหม มันก็ต้องแคร์กันนั่นแหละสำคัญที่สุดก็ต้องเห็นแก่เขาด้วยพยายามปรับตัวหาเขา จะเข้ากับเขายังไงให้เราเนี่ยสามารถที่จะสอนให้เขาเป็นเด็กดีด้วย ตัวเนี้ยมันต้องเรียกว่า ต้องแคร์นะต้องแคร์ต้องรักต้องเห็นใจมันต้องพยายามที่จะอยู่ด้วยกันเห็นอกเห็นใจกันแล้วก็ ดูแลซึ่งกันและกัน ไม่คิดว่าอันใดอันหนึ่งเป็นเรื่องผิดเรื่องถูกมาก ขอให้อยู่ในกรอบของความถูกต้องอาจจะแบบ ไม่สมใจเราบ้างเราก็ให้โอกาสกันเราก็รอกันได้ ค่ะ